ว้าย ตายแล้วคุณน้า ฐานเงินเดือน 15,000 ก็เป็นเจ้าของห้องนี้ได้ ไผขี้คร้านย่าง นี่เลย ห่าง MRT แค่ 0 เมตร ใกล้เกตเวย์บางซื่อ ใกล้เดอะมอลล์งามวงศ์วาน ใกล้ SCG สำนักงานใหญ่ บรรยากาศก็ดี ต้องที่นี่เลยจ้า รีเจนท์โฮมบางซ่อน มาพร้อมกับห้องขนาด 28 ตารางเมตร มากับเฟอร์นิเจอร์ใหม่อย่างดีพุ้นเด้พ่ออา บรรยากาศภายในห้องตกแต่งอย่างทันสมัยโมเดิร์นอลังการ ป๊าด ห้องหรูซะมีล้านปลายๆ สวยได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เบิ่งตั๊วละ เตียงตั้ง 5 ฟุตด้วยแน่ นอนไปเลยจ้ะ สองสามคนนอนไปเลย มาเบิ่งโซนห้องครัวตั๊วละ แยกการกินเข้าห้อง อยู่นี่เขาก็มีระเบียงให้นำเด้อ ตากผ้าได้ ตากผ้าห่มได้เด้อจ้า มาบัดนี้มาเบิ่งห้องน้ำบัดนี้พ่ออา ห้องน้ำเพิ่นก็แบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้ สุขภัณฑ์ใหม่เบิด กับนี่เลยจ้า เครื่องทำน้ำอุ่นใหม่ มีฮอดเครื่องหมาย มอก. ให้นำเด้อ ไผมักเดินสูงๆ บ่อนสูงๆ ได้เห็นวิวทิวทัศน์นี่เลย รีเจนท์โฮมบางซ่อน ส่วนผู้ใดอยากหุ่นเป๊ะหุ่นปังก็มีนี่เลย ฟิตเนส สระว่ายน้ำให้ได้ออกกำลังกาย ส่วนผู้ใดอยากสวยอยากหล่ออยากเสริมอยากสวยอยากเฮ็ดเล็บกินกับข้าว มีบริการข้างล่างเด้อ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจรีเจนท์โฮมบางซ่อน สาการกู้ ยื่นกู้ ทักมาหาได้เลย Fyne Estate ทักมาโลดเด้อ ถ้าตอบอยู่เด้